มาไม่ใช่ไปจับทางคนไม่ได้พอดีลืมไป5 เดือนมาทีเดียว
ใช่5 เดือนก็ต้องดูไม่ได้ดูพื้นที่
เดี๋ยวไปถึงงานดินลองให้ติ๊กหรือให้ใครอ่ะนะลองดูว่าขออนุญาตไหมถ้าขอค้นเรื่องมาหน่อยพี่จะหาเจ้าของที่ดินก่อนว่าเขาชื่ออะไรเดี๋ยวทำหนังสือแจ้งเขาว่ามันเกิด บอลถ่ายรูปไปในพื้นที่ของสุธาวีด้วยเนี่ยที่มันเลอะที่อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
มีรูปเก่าๆบ้างไหม
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้มีหมดเลยมี
ไม่ได้คุยกับ ที่ผมเพิ่งมา ผมจะกลับไปหาก่อนว่า เจ้าของแปลงนี้คือใคร แปลงนู้นคือใครเดี๋ยว พี่ก็จะไปเขียนคำร้องพร้อมภาพเมื่อกี้ส่งให้ผมแล้วประกอบว่าก่อนหน้านี้ได้เห็นความเดือดร้อนอะไรยังไง แล้วพอรู้เจ้าของเสร็จก็เดี๋ยวมันมีวิธีต้องแจ้งให้เขาแก้ไขตอนแรกอ่ะเขาต้องแก้ไขในพื้นที่ของเขาก่อนจริงๆมันจะเขียนในว่า ในเรื่องถมดินอย่างเงี้ย จะต้องมีการระบายน้ำอย่างที่ที่มันสูงกว่าบริเวณข้างเคียงคุณจะถมอะไรก็แล้วแต่คุณต้องมีการ ไม่ให้ผลกระทบเรื่องน้ำเรื่องอะไรต่อที่ดินข้างเคียงเขาก็เลยบอกว่าต้องระบายออกในที่สาธารณะอย่างเงี้ยจะเป็นร่องหรือจะเป็นวางท่อก็ได้ในการถมดินอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยโอเคอาจจะทำใกล้เคียงแต่ก็ยังมีผลกระทบอยู่แต่อันนู้นเมื่อกี้ไม่ แต่ จะเร่งให้ที่สุดเลยเดี๋ยวหนังสือที่ไปเขียนในวันนี้ก็เดี๋ยวผมค้นชื่อวันนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมจะทำหนังสือเอาเลยแต่ระบบเข้าใจไหมว่าหนังสือพอเราส่งไปนะพอเรารู้บางทีกว่าจะรับกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคือพี่คิดว่า
เอาเลย
ตรงเนี้ยถ้าเรารอพอแจ้งเขาแล้วให้รอเขามาล้างอ่ะมันต้องใช้เวลาอีกหลายวัน ถ้าล้างก่อนล้างได้เพราะผมมีภาพเก่าๆที่นั่นอยู่แล้วที่ผมจะแนบส่งไปให้เขาด้วยอะไรเงี้ยแต่ส่วนข้างในยังไงก็ต้องแก้ไข ไม่ให้เกิดผลกระทบอีกแล้วอาจจะให้เขามาทำหลักฐานไว้เพิ่มเขาตกลงว่าถ้ามันมีผลกระทบมาตรงนี้อีกอะไรเงี้ยจะมีอะไรเงี้ยนั่นแหละประมาณนั้นอ่ะ
นี่กับหมู่บ้าน เขาต้องมาดูแล แต่จริงๆไม่อยากให้มีนะให้เขาแก้ไปเลย
ไม่
คือเรื่องนี้นะ
ตอนนี้ถ้าเกิดเขามาทำความสะอาดให้เลยก็แล้วแต่
คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้ว แล้วเราความที่เดือดร้อนนะมันสำเร็จไปนานนี้แล้ว เดือดร้อนกันมานานแล้ว ปัญหาก็คือว่าถ้ายังไม่มีการแก้ไขเนี่ยเขาเองเนี่ยเขาก็เดินหน้าทำอะไรไป และตรงนี้เขาก็รับปากว่าทำถูกไหม การที่จะให้เขาทำในทันทีและทำให้เราเห็นเป็นรูปธรรมเนี่ย ต้องสั่งระงับหยุดกิจการทั้งหมด ผมถามว่า อบต.มีอำนาจอบต.เป็นคนอนุญาตให้ถมที่ ย่อมสั่งระงับทุกกิจกรรมก่อน เพื่อโฟกัสตรงนี้
ให้แก้ไข
ตราบใดที่คุณยังไม่โฟกัสตรงนี้คุณห้ามทำอะไร คำถามถามว่าทางท่านผอ.ระงับตรงนี้ก่อนได้ไหม นะนี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง เมื่อคุณห้ามกิจกรรมทั้งหมดแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ที่ย้อนมาว่าล้างเรื่องแล้วก็ล็อกท่อเนี่ย คุณต้องเยียวยาในความแก้ไอเสียหายด้วยให้หมู่บ้านเรา เพราะว่าผมมองว่า ถ้าไม่ใช่พวกประชาชนที่ผลักดันหรืออะไรเนี้ย มันอาจจะมี เรื่องนู้นเรื่องนี้ที่เอื้อกันอยู่กลัวว่า คนที่ไม่ใช่อย่างพวกเราเนี่ยจะไม่สร้าง การแก้ปัญหาให้เกิดขึ้นจนประสบความสำเร็จนะ เนื่องจากว่าเราเสียหายแล้วเนี่ย ดินที่อยู่ในท่อเท่าไหร่คุณจะลอกท่อให้เราได้ยังไง และที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยคุณจะล้างไง และในระยะเวลาจากนี้ไปเนี่ยฝนก็ตกตลอด การที่บอกว่ามีท่อระบายน้ำที่เป็นทำเป็นคันและเรียบเคียงกันตรงเนี้ยนั่นแหละคือตัวปัญหาโดยแท้เลยพอฝนตกมามันก็เข้ามาระหว่างน้ำก็มาขังระหว่างข้างกำแพงมันก็มุดมาตรงนี้อยู่วันยังค่ำอันนี้เกิดขึ้นจากตรงนั้น นะ วางท่อปูนท่ออะไรเนี่ยมันก็ไหลตามท่อลงท่อระบายตามธรรมชาติหรือถนนอันนี้โอเคน่าจะได้
ต้องวางท่อ
ต้องวางท่อก่อน
เราต้องวางท่อ
ว่าน้ำมันจะไหลลงไปทาง
เพราะน้ำเนี่ยมันมุดลงข้างล่าง
หน้าข้างล่างไอ้ข้างนอก
ที่เราเห็นตอนแรกน้ำมันเยอะๆเราก็ไม่รู้แต่พอมันมีสีดินเข้ามาเราอนุมานได้เลยว่ามันเกิดการมุดออกมาเห็นไหมใช่ไหม
เพราะก่อนผมก็ใช้แมคโครควักลงไปอีกเป็นเกือบเมตรอ่ะ
จากกำแพงดูจากกำแพง
ก่อนที่เขาจะทำคันอะไรต่างๆนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่า
เอาแมคโครควัก ตลอดแนวเลย
มันคาบเกี่ยวผลประโยชน์ของกันและกันอยู่
คืออย่างเงี้ย ก็คือแบบที่พูด
ผมก้มไปดูนะ
เดี๋ยวผมเหมือนที่บอกเดี๋ยวผมไปหาชื่อหาเจ้าของ
คานแบบ คานลอยๆอยู่เลย
อ่าใช่
ก่อน
ดินมันลึกไปเป็น
มัน
ไอการที่ว่าผม
เมตร
ใต้คาน
แจ้งเขามันเกิด เดี๋ยวไอผลกระทบอะไรไงคือแจ้งฟ้องตรงนั้นไป
กล่องกบเขาเลย
มี
ในที่เราพูดอะไรว่าเดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ย
มันดีนะตรงนั้นเราสร้าง
ไอ้คุณระงับ
เออ
ถ้าไม่
ที่จะทำกิจกรรมในนี้ก่อนจนกว่าที่คุณจะแก้ไขให้แล้ว
สร้างไม่สร้าง
ใช่
เสร็จเงี้ยไอ้ส่วนหลังจากนั้นบางทีบังเอิญ เราอาจจะมาคุยกับเขาก็มาตัวแทนเขาก็มาชาวบ้านก็มาเงี้ย
แล้วที
ชั่วคราว
ได้
นั่นแหละผมก็อยากให้เขามาด้วยไงมาอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวผม
ก็ได้ ได้อยากให้ก็ เจอชาวบ้าน
ค้นหาชื่อและทำหนังสือแล้วก็ณตอนนี้ถ้าคุณยังไม่แก้ไขพื้นที่ตรงนี้คุณห้ามไปทำกิจกรรมอะไรก่อนจนกว่าจะแก้ไข
อืม
อืม
เสร็จ
นี่ก่อน
อืม
แต่ตรงโน้นก็คงเหมือนกัน แต่ถ้าเขามีคนเช่าไปแล้วก็ปล่อยเขาเช่าไปแต่ว่าตรงนี้ห้ามทำอะไรเพิ่มห้ามทำอะไรเพิ่มเติมจากที่เป็นอยู่อะไรเงี้ยก่อนจนกว่าจะแก้ไขให้แล้วเสร็จ
อืม
และณตอนนั้นเดี๋ยวถ้าติดต่อได้หรืออะไรอย่างนี้ได้แล้วผมก็ส่งตัวแทนมาเอาเงี้ยผมอาจจะบอกว่าเดี๋ยวอาจจะมาอันนั้นมาคุยกับชาวบ้านคนนิดนึงเพราะมันมีที่ว่าเขาเกิดผลกระทบมาก่อนหน้านี้แล้วเราจะอะไรยังไง
อืม
เป็นไปตามที่คุยกัน
ได้อย่างน้อยๆเขาอาจจะไม่นั่นแต่ว่าคุณลอกท่อให้เขาหน่อยตอนนี้ท่อเขาตันจากดินของคุณอะไรอย่างเงี้ยแบบเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีตอนนั้นค่อยแก้กับเขาอีกที
อืมอืม
อืม
แต่ต้องไปหาชื่อก่อนแค่นั้นแหละ
ทีนี้ถ้ามันมี limit ในความสูงความหนาอะไรไหม
มันไม่มีพี่ไม่มีคือดินสูงอย่างเงี้ยแต่ว่า
มันจะห่าง
ยิ่งสูงอ่ะเหมือนว่ายิ่งสูงเท่าไหร่อ่ะไอร่องน้ำอ่ะเขาให้เว้นกว้างมากกว่าเดิม
อืม
เหมือนว่า1 เมตรก็ slope 1 เมตรใช่ไหมเป็นร่องถ้า2 เมตรก็ต้องกว้างกว่าเดิมถ้า3 เมตรก็ต้องแนวระหว่างที่ดินคนอื่นมันเนี่ยมัน
แล้วแต่ความสูง
ใช่มันเป็นอย่างนั้น
ของดินก็ต้องเว้น
เอาแล้วในความเห็นถ้าเกิดหากว่ากฎหมายมันไม่ได้เขียนไว้อย่างเงี้ยมันเคยเกิดปรากฏการณ์ทั้งระยองแล้วก็ที่เมืองกาญ
แต่กฎหมาย มันบังคับให้มีร่อง
นั่นแหละมันเขียนไว้อย่างนั้นจริง
ผมมันก็ต้องมีร่อง
แต่ความสูงมันไม่ได้นั้นใช่ไหม
ๆมันไม่ได้นั่น
เพราะนั้น
ให้ไปใส่ในกฎหมายเลย
ถูกหมายถึงว่าเป็นหมายถึงว่าเพราะทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศนะครับมันต้องหาค่ากลาง
รัฐธรรมนูญนะคะเอาทั่วประเทศค่ะ
พูดใช่ไหมอ่ะ
ต้องหาค่ากลาง
ผมอยู่อันนี้แล้วเนาะผมอยู่ระยองอ่ะเรื่องของดินผมไม่เจอนะ คือผมเป็นสไลด์ขุดได้แต่ระยองผมไปเจอเรื่องขุดดินแล้วไปขุดในหน้าที่ที่ขุดในเข้าที่คนอื่นไม่รู้จะแก้ยังไงไปเอามาคืนก็ไม่ได้มันเป็นขุดหินก็แล้วโอ้แล้วปวดหัวมากจะได้ขุดดินหมดเลยที่โน่นอ่ะ
อ๋อขุดไปแล้วเป็นของคนอื่น
แปลงเนี่ยมีสิทธิ์ขออนุญาตอบตถ้าดูแล้วก็โอเค อยู่ในหลักเกณฑ์ก็อนุญาต
คือตอนนี้ท่าน
ทีนี้ ผมอยากจะเสนอว่า ในทางพฤตินัยอ่ะก็คือพอเข้ามาปฏิบัติอ่ะอย่างเช่นเขาถมสูงในเท่านี้ เว้นระยะเว้นเท่านี้ ก็คือปฏิบัติได้ครบถ้วนหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง
แล้ว ใช่
คืออย่างนี้เหมือนที่คุยอ่ะ
ตรวจดูอีกทีหนึ่ง
ผมไปหาชื่อไปค้นเรื่องผมออก ในแบบเวลายื่นแจ้งนะไม่ใช่ว่าขออนุญาตนะแจ้งพนักงานท้องถิ่นเรื่องถมดินอ่ะเขาจะมีแบบมายื่นและในแบบเขาจะระบุอยู่แล้วว่าร่องประมาณไหนหรือวางท่อยังไงซึ่งแปลงเนี้ย
อืม แล้วเราค่อยมาดู
ก็ยังคำถึงว่าถูกหรือไม่ถูกแต่แปลงโน้นอ่ะคือผมรู้ว่าถ้าคิดอย่างเงี้ยจริงๆมันต้องมีร่องน้ำในแบบทุกที่เวลาเขายื่นขออนุญาตเขาต้องมีร่องน้ำแต่ส่วนมากเวลาถมมันเต็มเอง
อืมอืม อืม
เท่ากับว่าเราบางทีถ้าเราจะ อันนู้นคือคิดว่าถ้าสั่งระงับเขาหรืออันนี้ได้ว่าให้แก้ไขเนื่องจากว่าเขาอาจจะไม่ตรงแบบที่เขาแจ้ง
ครับ ไม่ตรงกรอบ
ใช่ใช่
มันเฉยๆผมมองว่าไม่อาจจะตรงอัน
ก็แปลว่าผอจะไป
ไม่ได้
นู้นนะไม่น่าจะตรง
ดูในแนวปฏิบัติแล้วว่าตรงกับที่ขอหรือเปล่า
อ่า
ใช่
ใช่ใช่
ถ้าไม่ตรงก็จัดการได้
แต่นั่นแหละว่าขอไปดูนิดนึงแต่ผมมอง
โอเค
เพราะว่ายังไม่ได้ดู
ด้วยสายตาผมว่าไม่ถูกอันนู้นแหละนั่นแหละ
<laughs> โอเค อันนี้แค่สายตาแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูหลัก
ใช่นั่นแหละ
ผมเสนอนิดนึงว่าถ้าเมื่อมีการถมเนี่ยว่าสมุทรปราการมันไม่ใช่
แบบดีกว่า
ภูทับเบิกหรือเขาใหญ่ที่กว้างขวางจะถมยังไงก็ถมไป
อืม
ใช่ไหมฮะแต่นี่มันสังคมเมืองแหล่งอุตสาหกรรม เวลาถมกันเนี่ยมันต้องมีการพื้นที่ข้างเคียงมันต้องมี
ดูข้างเคียง
อยู่อาศัย
ชุมชน มันต้องมีบ้านราคา10 ล้าน100 ล้านอยู่โครงการวราลมเนี้ย หมู่บ้านจัดสรรอยู่มีตลาดมีถนน อะไรต่างๆเขามีการประเมินไหม <laughs> ไม่มีผลกระทบไหมต้องเรียกชุมชนนี้เข้ามา ทำประชาพิจารณ์ มาแก้ไขก่อนมามีแนวทางที่จะป้องกันให้ไหมอะไรเงี้ยทุกคนก็เราก็ยอมรับได้คุณสร้างเพราะที่ของคุณ
ที่ผ่านมามันไม่มีกฎหมาย
ก็คือการ
แต่นี่
มันไม่มีใช่มันไม่มีตรงเนี้ย
แต่ถามว่า
มันนึกจะทำอะไรก็ทำไง
อย่างว่าแหละถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมก็เก็ตอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำประชาวิจารณ์ในพื้นที่ข้างเคียงเนี่ยสมควรอย่างยิ่งนะถ้าเกิดแก้กฎหมายให้เห็นว่าถ้าคุณจะทำอะไรที่มันเกินเลยอย่างเงี้ยนะเช่นไอ้หน่วยงานของรัฐเนี่ยอย่างกับเขามีถนนให้เราเดินอย่างสะดวกใครเกิดไปถมแบบเนี้ยมันก็จะทำให้รัฐเสียหายอีกนะเรื่องของเรื่องอ่ะ
ต่อตังได้
มันต้องให้เสมอภาคกันแล้วการทำประชาวิจารณ์ทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็ควรจำเป็นด้วยนะจริงๆนะ
อย่างน้อยเรียกว่าบ้านใกล้บ้าน
เพิ่งย้ายมานี่
ใช่ใช่ใช่
กับผ
เดี๋ยวค่อยกลับไปดู
มีชุมชนข้างเคียง
อ. วิโรจน์เขาเป็นรองอยู่เนี่ยก็น่าจะรู้เรื่องนี้ดีอยู่แต่กำลังจะบอกว่า
ดาที่มันถมที่แล้วก็กำลังมีปัญหา
ไอ้หน้าหมู่บ้านที่มีการรื้อที่เข้ามาเมื่อกี้เนี่ยก็คงรู้ประวัติอยู่แล้วนะ
ถมที่จนไม่สบายออก
แต่ทีนี้เนี่ยมันรื้อไม่เสร็จผมก็ทำหนังสือไปหานายก
นั่นก็เหมือนกันกำลังมีปัญหา
ผมก็อ้างว่า
เริ่มแล้ว
เนื่องจากการก่อสร้างเนี่ย
ผมบอกปลาก้มอยู่บ่อย
มันพ่วงรากฐานด้วยมันไม่เหมือนว่า
มีน้ำเริ่มหยดดินเข้าไป
รื้อแล้วมีฟุตบาทเดิมๆมาให้ประชาชนใช้
เรามาสร้างนี่มันสร้าง
ที่เราร้องเรียนเพราะเราเดือดร้อนเราถึงร้องเรียนไปจนถึงพรบควบคุมอาคารเพื่อให้รื้อจุดประสงค์อย่างนั้นแต่นี่พอรื้อแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถ
เดินได้
ใช้งานได้อย่างสะดวกก็ทำให้ความเสื่อมสะดวกเป็นเหมือนเดิม และประกอบกับทั้งสองฝั่ง ที่ผ่านมาไอ้ฝั่งข้างเซเว่นเนี่ยเพิ่งยกฟ้องอัยการยกฟ้องคุณพิทิศไป แล้วก็ยังอาคารยังเหมือนเดิมอบต.ก็ปกปิด ว่าไม่มีการดำเนินคดีกับถาปนีแท้ที่จริงมีการดำเนินคดีและไปเป่าที่อัยการโดยดองให้หมดอายุความ ในใบที่ผมส่งไปแนบไปล่าสุดเนี่ยนะเพราะฉะนั้นณเวลานี้ อาคารตรงนี้ตามพรบควบคุมอาคารข้างเซเว่นเนี่ยยังคงอยู่ การดำเนินคดีกับใครหรือไม่อย่างไรอีกเรื่องหนึ่งแต่เมื่ออาคารยังคงอยู่ อำนาจหน้าที่เป็นของอบต.และโดยเฉพาะท่านกองช่างคนใหม่เนี่ย คงจะต้องช่วยเราได้ว่า คงไม่ต้องไปถึงศาลก็ได้ ก็มีอำนาจตามพรบมาตรา 42 อยู่แล้ว
เออบ้านบ้านเคยอยู่
มันเจรจามัน
ตรง
แถวนี้มันรื้อ
ก่อน
เลยเอื้ออาทรไปนิดเดียว
แล้วแต่ที่พี่เขาบอกมันจะเหลือเป็นพื้นที่เขาเทเพิ่ม
มีพื้น ฝั่งเซเว่น
สองฝั่ง
เออเนี่ยเราจะจอดมันจะมีซอย
ก็คือว่าเขาเพิ่มของเขามาใช่ไหม
บ้านผู้ใหญ่
ไอ้
ไม่มัน
เดี๋ยวผมปัก
เอา
ไม่ได้
location ให้
ง่ายๆนะไอ้ฝั่งศาลก่อนนะ
เบอร์ผม add ไลน์ได้
ผมร้องตามขั้นตอนมาจนเป็นที่มาของการรื้อเรียบร้อยแล้ว
ผู้ใหญ่
แต่ทางอบต.เนี่ยรื้อฐานรากไม่หมด เพราะฐานรากเดิมเนี่ยมันคือ
ฟุตบาท
ตัวหนอนฟุตบาท เราต้องการให้เป็นสภาพอย่างนั้นผมร้องทั้งผู้ว่าร้องทั้งอำเภอผมร้องชัดเจนนะ
คือเนี่ยมันก่อเกินฟุตบาทมาอีก2 เมตรนะ
นั่นแหละการเกินไม่เกินนั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นภายหลังจากการก่อสร้างเพราะนั้นเนี่ยเมื่อมีการรื้อตามพรบควบคุมอาคารเนี่ย
แสดงว่าสภาพเดิมฟุตบาทมีแค่เมตรเดียว
มันต้องหมายถึงโครงสร้างด้วย โครงสร้างที่เป็นพื้นด้วยถูกไหม ทีนี้นายกตอบผมมาบอกว่าให้เป็นหน้าที่ของนิติไปจัดการเอง ซึ่งเนี่ยผมเนี่ย
ตายแล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยผมร้องเรียนนิติอ่ะมันร้องไม่ได้แล้วว่านิติเป็นคนทำ นึกออกไหม แต่ผมกำลังร้องผู้ว่าให้ดำเนินการรื้อออกให้หมด
จะลองได้ยังไงแล้วก็
เดิมตอนแรก
ลูกหลานของคนทำเนี่ย
นิติเป็นคนทำเอง
ทางเท้าที่เห็น
<laughs> รับเหมาเองอะอะไรเองอะ
ไม่รู้ว่าคนเช่า